สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ กลุ่มลูกจ้างแรงงานชาวเมียนมานะครับทยอยกลับบ้านไปเลือกตั้งคึกคักนะครับ เมื่อเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ห้า พฤศจิกายน ห้าแปด ที่จุดตรวจด่านตม.ท่าเทียบเรือสะพานปลาปากน้ำระนอง กลุ่มลูกจ้างแรงงานชาวเมียนมาทยอยเดินทางกลับไปเลือกตั้ง ในประเทศเมียนมาด้วยเรือหางยาวรับจ้างข้ามประเทศไปยังท่าเทียบเรือ จังหวัดเกาะสองโดยหอบหิ้วสัมภาระและซื้อของฝากของที่ระลึก มีทั้งของกินของใช้ของเด็กเล่นและเครื่องใช้ไฟฟ้ากลับไปฝากครอบครัวที่ประเทศบ้านเกิดนะครับ วันเดียวกันที่จังหวัดเชียงรายผู้สื่อข่าวรายงานว่า บรรยากาศชายแดนไทยเมียนมา ด้านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย กับเมืองท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมามีความคึกคักขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยพบว่ามีชาวเมียนมาที่เข้ามาทำงานในฝั่งไทย และเมืองอื่นๆพากันเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อเตรียมตัวไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างต่อเนื่องทำให้บรรยากาศ การซื้อขายสินค้านะก็คึกคักตามไปด้วยส่วนที่จังหวัดประจวบผู้สื่อข่าวรายงานว่าแรงงานชาวเมียนมา เริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาของตนผ่านช่องทางจุดผ่อนปลนพิเศษด่านสิงขอน ตำบลคลองวานอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับเข้าอำเภอ มูดอง ไปยังเมืองตะนาวศรีและเมืองมะริดเพื่อไปเลือกตั้งในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะ สำหรับที่จังหวัดสมุทรสาครแรงงานชาวเมียนมาไม่ได้ความสนใจกับการเลือกตั้งครั้งนี้เท่าไหร่นักส่วนสาเหตุก็อาจมาจากหลายอย่างเช่นเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางสถานประกอบกิจการหรือเรือประมงไม่ได้หยุดทำงาน หรือบางคนก็ไม่ได้คิดจะกลับไปอยู่ที่ประเทศตน ทางทางนั้นอีกแล้วนะครับเพราะมีครอบครัวอยู่ในประเทศไทยเลยไม่ให้ความสำคัญกับการเมืองและการเลือกตั้งในครั้งนี้เท่าไหร่นะครับ